สวัสดีเพื่อนทุกคนครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่ 29 ฮะเดือนธันวาคม 2559 ครับผมฮะก็ใกล้จะปีใหม่แล้วฮะ ก็มีคำถามเข้ามาจากเพื่อนๆนะครับผมมาร่วมพูดคุยกันครับผมนะฮะข้อความจากคุณ F ฟานะฮะมีเหรียญ10 บาทกาญจนาภิเษกปี 39 พระเศียรเอียงขายค่ะติดต่อได้ฮะที่เบอร์โทรศัพท์นะฮะมีเบอร์โทรศัพท์นะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับผมเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกปี 39 ผมก็เคยพูดไปในราคา 20,000 บาทนะฮะวันนี้ก็มีคนสนใจครับผมจากคุณฟลุกไปนะฮะก็ได้ถามว่าขายเท่าไหร่ครับผมนะฮะ แล้วคุณเอฟฟาก็มาตอบว่าขอโทษค่ะที่ตอบช้าพ่อบอก 12,000 บาทค่ะ สำหรับเหรียญนี้นะครับผมก็จะอัปเดตราคาไปได้อีกแน่นอนครับผมนะฮะแต่ณตอนนี้ฮะทางนักสะสมนะฮะทางร้านซื้อขายเหรียญเองก็ยังไม่มีใครกล้าออกตัวนะครับผมว่ารับซื้อเหรียญนี้จริงนะฮะ กลัวว่าการลงทุนจะมีความเสี่ยงกลัวว่าเหรียญนี้จะไม่มีอนาคตนะครับผม แต่โดยความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมความประหลาดของเหรียญนะฮะจะทำให้ราคาพุ่งไม่หยุดแน่นอนครับนะฮะก็ขอบคุณคุณเอฟฟานะครับผมขอบคุณคุณฟลุกไปนะฮะขอบคุณมากๆครับ ต่อมาครับผมข้อความจากคุณ สุรชัยนะฮะบุญสงนะฮะใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกนะฮะเนื้อเงินขัดเงาปี 39ชนิดราคา150 บาทและ300 บาทนะฮะเสนอราคามาได้นะฮะทางไลน์เราก็มีเบอร์โทรศัพท์ไลน์นะครับผมมาจากคุณสุรชัยนะฮะบุญสง ก็เป็นเหรียญที่ระลึกครับผมนะฮะเนื้อเงินขัดเงาปี 39กาญจนาภิเษกครับผมเหรียญที่ระลึกชนิดราคา150 บาทและ300 บาทนะครับผมคุณสุรชัยนะฮะบุญสง ก็สนใจอยู่นะครับผมนะฮะใครที่มีนะฮะอยากขายก็ติดต่อไปหาคุณสุรชัยนะฮะบุญสงได้ครับผมขอบคุณมากๆครับผม ต่อมาครับผมข้อความจากคุณอนุวัฒน์บุญคงครับผมนะฮะก็ได้บอกว่าเอามาขายให้ผม พระเศียรกลับนะฮะราคา500 บาทครับนะฮะพระเศียรเอียง400 บาทนะฮะพ.ศ. 2539นั่นคือเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับผมนะฮะก็ได้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ จุดประสงค์ของคุณอนุวัฒน์นะฮะคุณอนุวัฒน์บุญคงก็ต้องการรับซื้อเหรียญนะฮะ พระเศียรกับพระเศียรเอียงนะฮะครับผมในราคา500 บาทและ400 บาทนะครับผมเพื่อนๆคนไหนให้อยากขายก็ติดต่อหาคุณอนุวัฒน์บุญคงได้ครับผมมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับผมตามคลิปวิดีโอเลยครับ ขอบคุณมากครับผมคุณอนุวัฒน์บุญคง ครับผมก็มีข้อความจากคุณฟลุกไปเข้ามาครับผมนะฮะก็ได้ถามมาว่าเหรียญทรงผนวดเนื้อทองแดงปี 2550นะฮะราคาเท่าไหร่ครับอยากขาย ครับผมสำหรับเหรียญนี้ครับผมนะฮะเหรียญในหลวงนะทรงผนวดปี 2550 เนื้อทองแดงนะครับ ราคาณตอนนี้ก็อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับผมนะฮะ ไม่น่าจะเกิน 2,000 บาทครับผมนะฮะก็ขอขอบคุณคุณฟลุกไปนะครับผมนะฮะที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะฮะเหรียญทรงผนวดเนื้อทองแดงปี 2550 นะครับผมนะฮะ ก็นะฮะลองติดต่อสอบถามคุณฟลุกไปดูได้ครับผมนะฮะก็มีเบอร์โทรศัพท์มาให้ติดต่ออยู่นะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผม ครับผมข้อความต่อมาครับผมจากคุณอาคตินะฮะธรรมภักดีนะครับผม ก็ได้ถามมาว่าเหรียญ5 บาทพ.ศ. 2520นะฮะและพ.ศ. 2522 ราคาเท่าไหร่ครับ ผมมีอยู่อย่างละเหรียญนะสนใจก็ติดต่อไปได้ครับผมมีเบอร์โทรศัพท์นะครับ ครับสำหรับเหรียญ5 บาทสยามมินนะฮะรัชกาลที่ 9 ปี 2520นะฮะเป็นรูปครุฑผ่าเฉียงซ้ายนะครับ มีการผลิตนะฮะเป็นจำนวนนะ27 ล้านนะครับ 257,000 เหรียญด้วยกันนะครับ ราคาโดยประมาณก็คืออยู่ในราคา 1,000 บาทนะครับผมส่วนเหรียญต่อมาคือเหรียญ5 บาทนะฮะปี 2522 รุ่น ตาคุดผ่าเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญนี้ก็มีจำนวนการผลิตถึง72 ล้านกว่าเหรียญเลยนะครับผมนะฮะ ราคาของเหรียญนี้ฮะถ้าเปรียบเทียบกับจำนวนที่ผลิตมาราคาก็ไม่น่าจะเกิน500 บาทครับผมนะฮะก็ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณคุณอคตินะฮะทำพักดีครับผมที่มาร่วมพูดคุยกันครับผมขอบคุณมากครับ ข้อความต่อมาผมจากคุณสวภาฮะรัตนวงศา รัตนวงศานะครับผมมีเหรียญกนาฮะตั้งแต่เหรียญ1 สตางค์ถึงเหรียญ20 บาทนะฮะสนใจโทรไปได้ครับผมมีเบอร์โทรศัพท์นะครับผมนะฮะ ก็เป็นเนื้อหาดีๆนะครับผมสำหรับคนที่อยากเพิ่มมูลค่าในราคาเหรียญนั่นก็คือขายแบบเป็นนะฮะเป็นชุดนะฮะ เช่นเดียวคุณสวภาที่มีตั้งแต่เหรียญ1 สตางค์นะฮะถึงเหรียญ20 บาทนะครับผมเหรียญเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับผมก็น่าสนใจ คุณสวภาก็ได้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับผมเมื่อคนไหนที่สนใจนะครับผมนะฮะ ก็ลองสอบถามดูได้ครับผม ก็เป็นเหรียญนะฮะที่น่าสะสม มากๆสำหรับเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับผมขอบคุณมากครับผมจากคุณสวภา เอาละครับผมข้อความต่อมาครับผมจากคุณปุ๊กนะฮะปุ๊กกี้นะฮะแบงค์1 บาท 5 บาทนะฮะรัชกาลที่9ลายเซ็นป่วยฮะติดต่อฮะก็มีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับผมนะฮะสำหรับแบงค์1 บาทนะฮะและแบงค์5 บาทรัชกาลที่9ลายเซ็นป่วยอึ้งภาพรนะครับผมใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามดูได้ครับ ต่อมาครับผมนะฮะจากคุณบุ๊กทิ้งไว้กลางทางครับผมก็ได้ถามมาว่าพี่ครับเหรียญสตางค์รูชนิดราคา10 สตางค์ฮะตัวเลขอาราบิกปี 2487นะฮะเนื้อดีบุ๊กนะฮะ และเหรียญสตางค์รูชนิดราคา5 สตางค์ฮะตัวเลขไทยปี 2485 เนื้อดีบุกนะฮะราคาเท่าไหร่ครับนะฮะผมเก็บไว้อย่างละเหรียญครับ ก็สำหรับเหรียญสตางค์รูฮะชนิดราคา10สตางค์ตัวเลขอาราบิกนะฮะเหมือนที่น้องบอกนะครับผมปี 2487 นะครับผม ราคาต่อเหรียญก็ยังไม่เกิน200 บาทนะครับนะฮะ ส่วนอีกเหรียญนะครับผมเหรียญสตางค์รูชนิดราคา5สตางค์ฮะตัวเลขไทยฮะปี 2485 นะครับผมราคาตอนนี้ก็ยังไม่เกิน100 บาทนะครับผมขอบคุณน้องบุ๊กทิ้งไว้กลางทางครับผม ครับผมเพราะว่ามาจากคุณสายชนชนนะครับผมก็ได้บอกมาว่าหนูมีเหรียญเยอะค่ะมีเหรียญรัชกาลที่4ฮะ หรือเปล่าไม่แน่ใจฮะมีรูปฉัตรสามยอดนะฮะด้านหน้าด้านหลังเป็นรูปช้างอยู่ในกงจักรผมไม่เขียนพศค่ะอยากขาย นะฮะแล้วก็บอกว่ามีเหรียญสลึงนะฮะช้างสามเสียนนะฮะแล้วก็เหรียญ มีสตางค์รูฮะหลายเหรียญนะฮะแล้วก็มีเหรียญ10 บาทที่ระลึกนะฮะมีกว่า100เหรียญด้วยกันนะครับผมแล้วก็มีเหรียญที่ระลึกนะฮะ20 บาท31เหรียญด้วยกันนะครับผมนะฮะมีเหรียญพระคลัง3เหรียญนะฮะมีอีกเยอะมากค่ะนะฮะที่สำคัญนะฮะเขียนไม่ไหวค่ะใครอยากสะสมก็โทรไปได้ครับผมฮะราคาไม่แพงค่ะ ใครจะเหมาหมดก็ได้ค่ะ ต้องการทุนนะฮะเพราะสะสมมานานแล้ว ครับผมก็เป็นข้อความที่ดีครับผมจากคุณสายชนชนนะครับผมนะฮะเมื่อคนไหนที่สนใจเหรียญนะฮะที่คุณสายชนกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ติดต่อสอบถามได้ครับผมนะฮะใครที่อยากเหมาหมดนะฮะก็ ถือเป็นเรื่องที่ดีครับผมนะคุณสายชนชนก็ ระบุมาว่าอยากขายนะครับผมนะฮะก็ลองต่อรองราคาดูนะครับผมนะคุณสายชนก็ได้ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับ เอาละครับข้อความสุดท้ายครับผมจากคุณสวยสุพรนะครับผมก็ได้บอกมาว่าฮะเหรียญ5 บาท 2531 ราคาเท่าไหร่คะฮะก็มีฮะคุณดาราวดีนะครับผมดวงเดือนนะฮะก็ได้มาโพสต์ต่อว่าฮะ แล้วจะขายราคากี่บาทล่ะคะฮะก็ ขอบคุณทั้งสองคนครับผมจากคุณสวยสุพรนะครับผมและคุณดาราวดีดวงเดือนนะครับผมขอบคุณมากครับครับผมก็สำหรับราคาเหรียญ5 บาท 2531 นะฮะราคานะตอนนี้ก็ยังไม่เกิน100 บาทนะครับผมนะฮะเหรียญ5 บาทหัวเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์นะครับผมนะฮะก็ขอบคุณคุณสวยสุพรนะและคุณดาราวดีดวงเดือนนะครับผมนะฮะ คุณดาราวดีก็สนใจเหรียญนะฮะก็ลองติดต่อสอบถามกันดูนะครับผม เอาละครับผมก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนครับผมนะที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับผมนะฮะ